กับสี่โมงครึ่งของวันอาทิตย์นะครับ ขึ้นช่องกับเฮเลนฝากไทม์ไลน์ไว้ก่อนนะครับ อ่านะครับ สามสิบห้าบาทเก้าสิบแปดสตังค์อ่านะครับ เช้านี้สามสิบห้าบาทนะครับโอเคไหมครับหลังจากที่ลงจากไลฟ์ ทำภารกิจส่วนตัวนะครับแล้วก็จะไปแต่งภาพ นะครับอ่าเอาสินค้าไปโพสต์ขายสินค้ามาใหม่เยอะมากตอนนี้นะครับแล้วก็มีลูกค้าสั่งก็สั่งให้เขา นะครับบ่มีลูกค้าทักมากก็นอนเว้นโอเคไหมครับเป็นการที่อ่า เราใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะครับอ่านะครับอย่างเช่นผมอยากขายนาฬิกาใช่ไหมครับตอนเช้าเนี่ย ก็เอานาฬิกาเนี่ย นะครับเอามาแต่งภาพนะครับ มาลบภาพพื้นหลังออกเปลี่ยนภาพพื้นหลังใหม่นะครับแล้วเอาออกไปโพสต์ขาย นะครับมีลูกค้าสั่งเราก็สั่งให้เขาไม่มีให้สั่งนะครับแล้วเขาก็นอนเว้น นะครับ เนี่ย และเราไม่ได้ขายแค่นาฬิกาใช่ไหมครับใช่ไหม ทีวีตู้เย็นลำโพงมีหมดทุกอย่างเลย มีทุกอย่างครับ เหมือนเรายกยกห้างทั้งห้างมาไว้ในโทรศัพท์มือถือนะครับและเราก็สามารถเอาเนี่ยหลังจากที่เราเป็น วี ไอ พี เขาเนี่ย เอาสินค้าไปโพสต์ขายใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แค่นั้นเอง นะครับเราไม่ต้องแพ็คเราไม่ต้องส่ง ไม่ต้องรับผิดชอบสินค้า โอเคไหมครับโอเคไหมไม่ต้องไปรับผิดชอบอะไรเนี่ยผมกับนางเสีย อย่างเช่นเมื่อวานเห็นไหมครับ ได้พันกว่าบาทเนาะ นะครับพันกว่าบาทหลังจากที่ลงจากไลฟ์ปุ๊บผมก็ นะครับไปแต่งภาพนู่นนี่นั่นนะครับถ้าเราคิดว่ามัน มันมันตอบโจทย์นะครับมันตอบโจทย์ดีกว่าเราไปจมทุนเนาะ เพราะเราเป็นมือใหม่เราไม่มีพื้นฐานดีกว่าเราไปจมทุน อ่าจะต้องสินค้ามาปุ๊บก็ต้องไปหาที่เรียนแม่นบ่ อ่านะครับตรงเนี้ยถ้าเราเป็น วี ไอ พี เด้อพี่น้อง เราเป็น วี ไอ พี เราสามารถเนี่ยนะครับอยากให้ผู้ใดสอนเนี่ย เพื่อนๆเราอยู่ในห้องเนี่ย นะครับหรือว่าเรามีเพื่อนที่เขาทำอยู่แล้วให้เขาพาเข้าเรียน ถามเพื่อนมีกลุ่มการเรียนการสอนไหมแกใครสอนวะ อ่าไม่ต้องผ่านโค้ชก็ได้นะครับไม่ต้องทักมาหาผมส่วนตัวถามเพื่อน นะครับเนี่ยฉันอยากให้โค้ชนัดสอนเนี่ย นะครับถ้าเพื่อนของเราบอกว่าเออ ก็โค้ชนัดสอนน่ะโอเคให้เพื่อนพาทำไปเลยไม่ต้องผ่านผม โอเคไหมครับอย่าเข้าใจผิดนะ แอปเนี้ย นะครับมันไม่ใช่แอปชวนใครมันไม่ใช่แอปชวนคนมาลงทุนนะครับ ที่โค้ชมาบอกนี่คือถ้าคุณไปทำเองแล้วคุณไปดาวน์โหลดมาผิด เข้ารหัสผู้แนะนำผิด เราไปซื้อสินค้าเป็น วี ไอ พี ปึ้ง และเราจะมาให้เพื่อนเราสอนเราไม่สามารถที่จะให้เขาสอนได้ไอ้ที่ออกมาแบ่งปันแบ่งปันแบ่งปันเนี่ย คืออยากให้ทุกคนชัดเจนผมเห็นหลายคนไปเข้าผิดแล้ว ผิดแล้วมันผิดเลยครับ เข้าใจหรือยัง เออมาบอกวิธีการที่มันถูกต้อง โอเคไหมครับ สามสิบห้าบาท เก้าสิบแปดสตางค์ โอเคไหมครับเช้านี้ติดตามกันประมาณห้าโมงก่อนที่ผมจะสอนลูกศิษย์ผมจะสอนขึ้นสอนนี่หกโมงครึ่ง อ่าผมจะสอนหกโมงครึ่งบางทีผมก็ทำคลิปประมาณห้าโมง อ่าเอาไปลงประมาณหกโมงบางทีก็ทำไม่ทันบ้าง นะครับตามไทม์ไลน์เด้อทุกวันเด้อพี่น้องเด้อโอเคไหมครับนั่นแหละครับคือหลักฐาน โอเคไหมเนี่ยวันนี้ผมจะได้ ถึงจากตอนเนี้ยห้าโมงถึงห้าโมงเย็นผมได้สามสิบห้าบาท เก้าสิบแปดสตังค์ ผมก็จะทำลง เพราะอะไรครับ เพราะอะไรเพราะเป็นการซื้อสินค้า วี ไอ พี ครั้งเดียว เมื่อหนึ่งปีที่แล้วปีหนึ่งอะเด้ผมซื้อหม้อหุงข้าวให้กับแม่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ถามว่าผมเสียดายไหมเสียดายครับผมไม่มีตังค์ นะครับ แต่อะไรครับ แต่หารู้ไหมว่า มันคือโอกาสที่ผมได้คว้าไว้วันนั้น โดยที่ผมไม่รู้ตัว อ่าถึงวันเนี้ย ผมได้สามสิบห้าบาทผมก็ไม่ได้เสียดายนะครับ เพราะศุกร์ที่แล้วหมื่นกว่าบาท และศุกร์นี้อีกหมื่นกว่าบาทและศุกร์ที่ถึงอีกล่ะยังไม่รู้เลย เห็นไหมผมได้คืนมาหรือยังครับ แม่นบอ เออเนี่ยขี้ข้านกับบ่ขายครับขี้ข้านกับนอน ขี้ข้านกับนอนเว้นแม่นบ่พี่น้อง สำนันตัว แม่นบ่เออนะครับสบายสบาย นะครับสรุปก็คือสามสิบห้าบาทเก้าสิบแปดสตังค์ โอเคไหมครับวันอาทิตย์ เจอกันใหม่ครับห้าโมงแลงนะครับว่ามันสิเพิ่มขึ้นบ่พี่น้อง โอเคบ่ เออว่ามันสิเพิ่มขึ้นบ่เด้อนะครับบาทหนึ่งสองบาทก็คือเงินพี่น้องดีกว่าเฮานั่งหายใจถิ่มมือซื้อวันเสาร์อาทิตย์แม่นบ่ คือตะกี้บ่ได้เด้ เออแต่ผมสิมานั่งหายใจถิ่มมือซื้อบ่ได้เด้พี่น้องคือตะกี้ บอกคำผานน่ะ ยามมื้อแลงก็ไปกินเหล้าบ่ได้ครับ แม่นบ่พ่อกับแม่ผมเฒ่าไปหน้าพี่น้อง ผมถาบ่ได้ผมผมรอให้เขา มารอให้ผมประสบความสำเร็จไม่รู้จะประสบความสำเร็จในในรูปแบบไหนก็ไม่รู้ นึกไม่ออก <laughs> นึกไม่ออกพี่น้องได้เวลาขึ้นสอนพี่น้องฝากไทม์ไลน์ไปคือเก่าพี่น้องนะครับมื้อนี้วันอาทิตย์ครับทักทายเพื่อนๆครับผมโค้ชนัทสอนสร้างรายได้ด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวกับแอปพลิเคชัน Youpik ครับมื้อนี้สิฝากไทม์ไลน์ไว้ก่อนที่สิผมสิขึ้นสอนเนาะนะครับมาเบิ่งกันนะครับวันอาทิตย์ครับนะครับตั้งแต่มื้อเช้านะครับจนฮอดค่ำกักนะครับมาเบิ่งกันว่าผมจะมีรายได้นะครับกับแอปพลิเคชัน Youpik เท่าไหร่มาเบิ่งกันนะครับ อ่าผมจะมีรายได้อยู่ที่นะครับผม สองพันเก้าร้อยหกสิบ บาทห้าสิบสามสตางค์พี่น้องเพียงแค่เราเป็น วี ไอ พี เนาะนะครับการเป็น วี ไอ พี ครับนะครับเราชอบสินค้าตัวไหนนะครับผมอยู่ในหนานี้เราก็สามารถนะครับผมซื้อกินซื้อใส่ได้นะครับผมเพียงหนึ่งชิ้นนะครับหลังจากนั้นแล้วนะครับเราก็จะได้รับสิทธิ์นะครับอ่านะครับผมซื้อกินซื้อใส่นะครับได้รับเงินคืนห้าบาทสิบบาทพี่น้องนะครับและเราก็จะได้ต่อยอดนะครับเอาสินค้านะครับในแอปนี้ออกไปโพสต์ขายหรือสั่งให้เพื่อนเนาะนะครับผมแบบนี้ครับบ่ต้องแพ็คบ่ต้องส่งครับนะครับผมนางงงๆก็มีเงินเข้าพี่น้องนะครับสามารถไปดาวน์โหลดมาเฮ็ดกันได้นะครับผมถ้าผู้ใดเนาะนะครับผมอ่า ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยนะครับผมถ้าเรามีเพื่อนที่เขาทำอยู่แล้วครับนะครับถ้าเพื่อนของเรามีห้องเรียนอ่านะครับก็ให้เขาพาเข้ากลุ่มการเรียนการสอนอ่าได้เลยเด้อครับถ้าผู้ใดไปเฮ็ดเองครับนะครับผมอ่าคอมเมนต์มาบอกกันเด้อครับเด้อว่าเฮ็ดได้หรือบ่ได้ นะครับผม